สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ Peppermint นะครับตัวนี้เป็นน้ำมันหอมระเหยนะฮะแต่ว่าเป็นเกรดบำบัดนะครับผมตัวนี้นะฮะ Peppermint นะครับผม ตัวนี้ช่วยอะไรบ้างนะครับช่วยกระตุ้นร่างกายนะครับให้มีความรู้สึกตื่นตัวและก็เย็นสดชื่นนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องการปวดหัวไมเกรนนะครับคลื่นไส้วิงเวียนเมารถเมาเรือนะครับเราก็ใช้ในการสูดดมนะฮะหรือไม่ก็นวดน้ำมันนะครับบริเวณขมับ แล้วก็หลังคอนะครับ แล้วก็ช่วยในการตื่นตัวนะครับจากอาการง่วงเหงาหอนอนด้วยนะครับทาแล้วก็เย็นนะฮะแก้ร้อนนะครับคลายกล้ามเนื้อก่อนและหลังการออกกำลังกาย แก้ปวดเมื่อยนะครับ บรรเทาอาการไซนัสด้วยนะครับไข้หวัดและครั่นเนื้อครั่นตัว รักษาอาการช็อกและทำให้อากาศบริสุทธิ์นอนหลับสบายด้วยนะครับตัวนี้นะฮะหลับลึกเลยทีเดียวนะครับ หลับแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็นำมาหยดใส่น้ำดื่มนะครับใส่กาแฟแก้เจ็บคอนะฮะ ท้องอืดท้องเสียขับลมเมาค้างนะครับทำเป็นน้ำยาบ้วนปากสเปรย์ฉีดตัวสเปรย์ดับกลิ่นด้วยนะครับ ผสมในแชมพูหรือสบู่เหลวนะครับช่วยในอาบน้ำทำให้เย็นสดชื่นและตื่นตัวจากอาการง่วงนอนด้วยนะครับตัวนี้นะครับ นะฮะสังเกตดูนะครับข้างขวดจะมีเขียนว่า Essential Oil Supplement นะครับหมายความว่าตัวนี้ทานได้นะครับ Peppermint ตัวนี้เป็นของบริษัท doTERRA นะครับนะฮะ ฝากไว้นะครับ Peppermint นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการใช้น้ำมันหอมระเหยนะครับตัวนี้ใช้สารพัดประโยชน์เลยทีเดียวนะครับผม เอาไปทาหลังคอนะครับสำหรับผมเนี่ยมีประสบการณ์เอาไปทาหลังคอนะฮะแล้วก็ทาใบหูนะฮะปรากฏว่าตื่นมาในสดชื่นขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับรู้สึกว่าจะหลับลึกได้ด้วยนะครับตัวนี้ Peppermint นะฮะตัวนี้สนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับครับผมขอบคุณครับ